เลยมันนี่เต็มที่อ้าวเออเดี๋ยวยิ้มพร้อมนะยิ้มพร้อมยำพร้อม
นู่นน่ะ เนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
นี่
ถ่ายให้หมดทุกคนเลยเออถ่ายแต่น้อง
ไม่ไม่เอาแล้วค่ะปาก
นี่ น้องเวียน้องเวีย เนี่ยแม่ติ๊กนะครับนะครับผมว่าคนถ่ายที่หล่อที่สุดในนี้นะครับ
ตาย
อืมถ่ายเลยกำลังยัดเข้า เอาไหมนะ มันจะสร้างไว้ทุกทางอืม
ขอถ่ายวิดีโอ
กินขนาดหิว
ให้ดากินหน่อยดีลูกมัมมัม
หิว
นาเดียมัมมัม มัมมัม
อืมเผ็ดเผ็ด
อ่า
หูเต็มปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อ่ะ อิ่ม
อืม
มัม อ่ำ
เฮ้ยเอาจิ้มใหม่
อิ่ม
บอกว่าบ่สนใจยังน่ากูกินนั่งอยู่
เฮ้ย
เอ้ย
พอพอมันเถอะ
อืม
นี่มากิน เค เอฟ ซี วันที่ยี่สิบหกเดือนสองสองพันห้าร้อยห้า
ไม่ได้ยินหรอกเสียงมันดัง
พอแค่นี้
ต้นของแม่ติ๊กใช่ไหม
เพื่อ
ไม่